สวัสดีครับ ผมนายปฐมพงษ์พรหมลี ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา วันนี้จะมาบรรยายโครงการแหล่งเรียนรู้ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลกเรื่องเทคโนโลยีในอนาคต ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลกตั้งอยู่ที่ 666 หมู่ 6 ตำบลท่าทอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก 65000 ครับ บริหารงานโดยท่านผอ.สมชายอนันต์สุวรรณชัย เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่เชื้อโควิด -19 ทำให้ไม่สามารถนำนิทรรศการและกิจกรรมต่างๆ ออกให้บริการได้ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลกจึงจัดทำการเผยแพร่สื่อนิทรรศการผ่านออนไลน์โดยวิธีการไลฟ์สดและบันทึกเทปเพื่อทำการเผยแพร่สื่อต่างๆในศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลกให้กับผู้รับบริการต่างๆที่เข้ารับชม สอดคล้องกับนโยบายของรัฐมนตรีทำให้มีการเผยแพร่สื่อทางออนไลน์เพื่อลดการชุมนุมและหยุดการระบาดของโรคโควิด -19 ครับ กติกาการเข้าร่วมกิจกรรมครับ 1. ฟังการบรรยายนิทรรศการเรื่องเทคโนโลยีในอนาคต 5-7 นาที เสร็จแล้วเข้าตอบแบบสอบถามจำนวน 10 ข้อ 10 คะแนน ได้คะแนน 6 คะแนนขึ้นไปรับเกียรติบัตรจากศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลกโดยจะส่งผ่านทางอีเมล เชิญรับฟังการบรรยายนิทรรศการครับ เทคโนโลยีในอนาคต โลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนในอีก 30 ปีข้างหน้า 30 ปีข้างหน้าก็เปรียบเหมือนคศ 2050 Artificial Intelligence หรือ AI แปลเป็นไทยแปลว่าปัญญาประดิษฐ์ เป็นระบบประมวลผลวิเคราะห์เชิงลึก ซึ่งหลังจากนี้ครับจะเป็นคำที่คุ้นชินกับยุคปัจจุบันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป AI หรือ Artificial Intelligence เนี่ยครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ประเภท 1. เชิงแคบ เป็น AI หรือวิวัฒนาการที่เกี่ยวกับด้านการผ่าตัด มีความเชี่ยวชาญทำให้วงการแพทย์หรือการผ่าตัดมีความละเอียดมากขึ้น สามารถคล่องตัวมากขึ้น นี่คือ AI ที่เราใช้กันปัจจุบัน AI ที่ 2 คือ AI ทั่วไป เป็น AI ที่หลังจากนี้จะทำได้เหมือนคนทุกๆอย่าง กินข้าว นั่งเล่นร้องเพลง AI ต่อไปเป็น AI แบบเข้ม จะเป็น AI ที่เหนือมนุษย์ สามารถทำได้ในสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้เอาละครับ คำเหล่านี้ที่ผมพูดไปจะเกิดขึ้นอีก 30 ปีข้างหน้า ในวันนี้ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลก จึงจัดทำนิทรรศการเรื่องเทคโนโลยีในอนาคตหรือ AI ขึ้นมา ซึ่งได้ยกตัวอย่าง AI ที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าหรือเร็วๆนี้ มาให้ได้รับชมกันครับ ไปดู AI ตัวแรกครับ AI ตัวแรกคือไบโอพลังงานไฟฟ้าจากธรรมชาติ เรารู้หรือไม่ว่าในอนาคตเราอาจจะชาร์จโทรศัพท์ด้วยพลังงานไฟฟ้าจากพืช ย้ำนะครับว่าจากพืช ซึ่งตอนนี้ใกล้ความเป็นจริงแล้ว เพราะมีการพัฒนาไบโอหรือพลังงานสะอาดในการจ่ายไฟฟ้าด้วยป่าไม้ นั่นหมายความว่าหลังจากนี้ป่าไม้ต่างๆจะมีบทบาทสำหรับมนุษย์ เพราะถือว่าจะเป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าทั้งหมด ไม่ใช่แค่ตัดไม้เพื่อเอามาสร้างบ้าน ป่าไม้หลังจากนี้จะเป็นแหล่งจ่ายไฟหรือพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ รีบช่วยกันปลูกป่านะครับ อันดับต่อไปโดรนเนี่ยคุ้นชินหูกันอยู่แล้ว โดรนเนี่ยที่เรารู้จักกันปัจจุบันก็คือเป็นการบินสำรวจบินพ่นยา แต่หลังจากนี้โดรนจะทำได้มากกว่าแค่บิน ตอนนี้ได้มีกลุ่มกำลังพัฒนาโดรนให้ไม่ใช่แค่สำรวจทางอากาศเพียงเท่านั้น แต่ยังสามารถสำรวจใต้ท้องทะเลและสามารถทะลุเข้าไปในเนื้อโลกด้วยระบบเลเซอร์ โดยภาพที่ถ่ายทอดออกมาจะเป็นภาพระบบ 3 มิติหรือ 3D นั่นหมายความว่าหลังจากนี้เราอาจจะสามารถมองเห็นเนื้อโลก แก่นโลก หรือลาวาที่อยู่ใต้พื้นโลกได้ นี่คือโดรนในอนาคตครับ อันดับต่อไปคือการตะลุยอวกาศไม่ใช่แค่เรื่องของนักบินอวกาศ ทำไมครับ เพราะหลังจากนี้การตะลุยอวกาศจะเป็นเรื่องของมนุษย์ทั้งโลก เพราะหลังจากนี้การท่องเที่ยวในอวกาศจะกลายเป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งโลกสามารถขึ้นไปรับชมได้ แต่มีปัจจัยเพียงหนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือเงิน ได้มีบริษัททำจรวดแห่งหนึ่ง ได้สำรวจว่าการที่จะทำการท่องเที่ยวอวกาศหรือทำจรวดที่จะขนคนเนี่ยไปนอกโลกได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ100 ล้านปอนด์100 ล้านปอนด์ก็ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 5,000 ล้านบาท นั่นหมายความว่าคนไทยที่จะออกไปนอกโลกได้ต้องมีเงินถึง 5,000 ล้านบาทครับ นี่คือในอนาคตครับ AI อันดับต่อไปคือ AI ที่จะกลายมาเป็นคนโดยสมบูรณ์ หลังจากนี้เราจะ มีเพื่อนที่ไม่ใช่มาจากคน โดยกำเนิด นะครับ อาจจะมาจากรุ่นลุงรุ่นเหลนรุ่นหลานเราก็ได้นะครับ ที่หลังจากนี้จะเดินสวนทางกับคนที่ไม่ใช่คน ก็คือเป็นคนที่มาจากระบบเทคโนโลยีหรือ AI ตอนนี้ได้มี คนดึงนะครับ หรือองค์กรนาโนบอท สามารถดึงเอาความทรงจำ DNA มาจากร่างกายมนุษย์ และให้กำเนิดคนที่เหมือนกันขึ้นมา ในรูปแบบของ AI ที่เหมือนมนุษย์ทุกอย่าง นะครับนั่นหมายความว่าหลังจากนี้ เราจะเจอคนที่ ร้องเพลง กินข้าวได้มีความรู้สึกแต่คนคนนั้นไม่ใช่คนไม่ใช่ผีนะฮะแต่เป็น AI หรือเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เกิดขึ้น AI อันดับต่อไปเป็น AI รถยนต์ไร้คนขับยกระดับการเดินทาง อันนี้เป็น AI ที่ทุกคนเคยได้ยินมาบ้างแล้ว ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีการพัฒนาขึ้น นะครับ ได้มีบริษัทนะครับ มีการพัฒนาระบบในรถยนต์อย่างเช่น ปรับอากาศ ปรับแอร์โดยใช้เสียง ลดกระจกโดยใช้เสียง หรือคำสั่ง ฟังเพลงโดยใช้คำสั่ง แต่หลังจากนี้ AI จะยกระดับชีวิตเราไปอีกขั้น ไม่ใช่แค่เพียงแค่คำสั่งง่ายๆเหล่านี้เท่านั้น แต่จากนี้เราจะทำหน้าที่เป็นเพียงคนนั่งจริงๆ และปล่อยให้ AI ทำหน้าที่เป็นคนขับ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่ตามมามนุษย์คนเราจะคิดก็คือแล้วความปลอดภัยล่ะ ไม่ต้องห่วงเลย ระบบ AI จะเป็นระบบที่มีความปลอดภัยมากขึ้นกว่าที่คนขับ เพราะระบบ AI หรือรถยนต์ตัวนี้จะถูกออกแบบมาโดยมีเซ็นเซอร์ที่คำนวณระยะห่างหรือความเร็วหรือเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับ พาหนะที่เคลื่อนมาอยู่รอบข้าง หรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หรือแม้กระทั่งควบคุมการใช้ความเร็ว จะทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นมากกว่าคนขับอีกต่างหากนะครับ นี่คือรถยนต์ในอนาคตที่มาจากระบบ AI อันดับต่อไปคือ FIMO หรือสร้างความเคยชินกับวิถีคิดแบบเป็นลำดับขั้นตอน ในที่นี้ขอเรียกว่า Cubeto Cubeto ตัวนี้เป็นชุดของเล่นสำหรับเด็กอายุ 4-7 ปี นะครับ โดยมีเป้าหมายของชุดของเล่นคือการออกคำสั่ง เด็กๆสามารถออกคำสั่งให้กับเจ้าตัว Cubetto ตัวนี้เคลื่อนที่ไปตามจุดมุ่งหมายตามที่ตัวเองอยากให้ไป หรือไปถึงจุดมุ่งหมายที่อยากให้ไป โดยใช้คำสั่ง จากการวาง ตัวแผ่นคำสั่งที่ติดมาจากอุปกรณ์ Cubetto อุปกรณ์ตัวนี้หรือชุดของเล่นตัวนี้ทำให้เด็กได้เรียนรู้คำสั่ง ที่ต่างกัน แต่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน เช่นมีเด็กเข้ามาเล่น10คน เด็ก10คนนี้อาจจะมีคำสั่งที่ต่างกัน แต่สุดท้ายแล้วตัว Cubetto ตัวนี้ไปถึงจุดมุ่งหมาย ที่เดียวกัน ผมชอบตัว Cubetto ตัวนี้ครับเพราะว่าเป็นสื่อการเรียนการสอนหรือเป็นของเล่น ที่ทำให้เด็กได้ยอมรับความแตกต่างของกันและกัน ช่วยให้เด็กได้มีความคิดว่าเฮ้ยคนเรามันคิดต่างกันแต่สุดท้ายแล้วจุดมุ่งหมายจุดเดียวกัน ส่งผลทำให้เด็กในวันข้างหน้าอาจจะมีการยอมรับหรือความคิดต่างในสังคม ทำให้เกิด การลดความรุนแรงลงมา เนี่ยแหละครับคือตัว Cubetto ต่อไป Cubot หรือนวัตกรรมสร้างสรรค์สำหรับการเริ่มต้นเรียนรู้ด้วย coding Coding เป็นนโยบายจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการปี 63 โดยต้องการให้เด็กได้เรียนรู้โดยการเขียน coding ขึ้นมาแบบอย่างง่าย ถ่ายทอดความคิดให้เห็นเป็นภาพจริง โดยการเขียน coding แบบพื้นฐาน เช่นอยากให้หัวเราะอยากให้หุ่นยนต์ตัวนี้หัวเราะอยากให้โครงสร้างตัวนี้วิ่ง มันก็จะมีโครงสร้างที่รองรับคำสั่งของ coding คือตัวนี้ครับ เป็นโครงสร้างเหมือนหลอด เป็นโครงสร้างเหมือนหลอดที่เด็กจะสามารถต่อเป็นรูปอะไรก็ได้แต่เราสามารถทำให้หรือเด็กสามารถทำให้หลอดตัวนี้เคลื่อนไหวได้โดยการเขียน coding ลงไปในชิป แล้วเอาชิปที่ถูกป้อนข้อมูลลงไปต่อกับโครงสร้างหลอด และหลังจากนั้นมันก็จะเคลื่อนไหวตามที่เด็กต้องการ อย่างเช่น เด็กต่อโครงสร้างหลอดเป็นรูปสุนัขแล้วเขียนคำสั่งว่าให้สุนัขวิ่งหลอดก็จะวิ่งตามที่เด็กจินตนาการเกิดขึ้น และหลังจากนั้นพอเด็กจินตนาการแล้วเขียนลงไปเด็กก็จะเห็นภาพได้ชัดว่าเฮ้ย การเขียนโครงสร้างหรือ coding แล้วทำให้หลอดเคลื่อนไหวได้มันเป็นแบบนี้ เป็น coding ที่เปรียบเสมือนเป็นพื้นฐานที่ทำให้เด็กต่อยอดไปวันข้างหน้าเลยว่า เด็กจะมีพื้นฐานในศตวรรษที่ 21 อย่างแน่นอน นะครับ เนี่ยแหละครับ คือเทคโนโลยีในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า นี่เป็นเพียงบางส่วนที่ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาพิษณุโลกได้ยกตัวอย่างมา ซึ่งตัวอย่างที่ยกมานี้จะเป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นอีกไม่นานในวันข้างหน้า สำหรับวันนี้การบรรยายเทคโนโลยีในอนาคต ก็จบสิ้นเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ